เอาลูกบอลมันท้ายดูสิเห็นไหมลูกบอล มันกดลูกปังไหมลูกบอล โอเคป่ะกดแค่แค่แค่อยู่
ว่า
เรียกไหม
ผมไม่รู้ครับ
โอ้
ทีมที่บอกไว้ไม่ถึงคือทีมไม่ต้นนะฮะ
เออเริ่มดี
ทีมที่เดินมาออกเป็นพันก็คือทีมไม่ระบุนะฮะ ไม่ทันได้รู้ครับว่าทันได้สร้างครับ
ทีมปาลิแอนเขียวแบง
ทีมปารีส
ทีมมาราธอนขี่ยาครับ
มาเลยตอนที่ยา
มาราธอนขี่ยา
ยังว่าเสียขาวว่าทันได้ระบุ
คนไหนล่ะนะ
ไอ้ต้น
ถอดเสื้อเป็นทีมที่ไม่
ว่าเนี่ยเนี่ยยังเพียนยืนเพียนผ้าอยู่นะยังว่าบ่ทันได้ระบุ
คนที่อัน ข้ามเอวอยู่แม่นบ่แม่นบ่
มาแล้วครับ ซื้อมาจาก
ใช่
มัดเอ่อมาดริดครับ
ยืนแล้วอย่างนี้ดาวของตาลม เออมันละ ทีมที่บอกว่าหมื่น
ดินจะออกไปซะดิ ว้า
ทีมที่บอกว่าหมื่นหลายเลย ว้าวรู้แล้วครับทีมเสื้อขาวคือทีมควันเร็วสูงนะฮะ
ทีมบวกบวก เดี๋ยว
ทีมโก้แก่ครับ
<laughs> ทีมกูเดี๋ยว
ทีม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน
มันบ่แม่นขนมเด้อนะ
ทีมถอดเสื้อครับทีมโก้แก่
จะเอาบัว
ครับทีม
ไอ้เติ้ล
โอ้ย
ตั้งชื่อดีๆแม่ทีมบวก
อ่า
บวกบวก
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 ทีมที่คนนี้ คนนี้ชื่อว่าไม่ระบุนะฮะไม่ทันได้หูครับบอกง่ายๆครับ
เป็นทีมมาดริดได้
เอ๊ะแล้วก็เตะทิ้งเลยเนาะ
มาดริด
ไม่ต้องพากอย่างนั้นมันไม่ใช่ปลาโอ้ยเจ็บ
เอามาดริด มาดริดเจอกับบวกบวก
อ่าเจ็บหรือว่าบ่ถึก
บวก
มันเถือกแต่หากกูเจ็บเอ้ยจังซี่ กูมันสัก
ไปแล้วครับทีมบวกบวก ส่งให้
ยิงไม่เข้าครับ
โอ
โอ้
ย
คนที่ยิงไม่เข้าคนนั้นคือ
ทีมบวก
ทีมไม่ระบุฮะก็บอกว่าบ่ทันได้บวกไง
บัวละบัวบัวละบัว
ทีมโก้แก่ขนาด
ทีมก็แย่
เย้ กล้วยแก่
เอามาไหม
ทีมกล้วยแก่
ทีมคุยแข็ง
อ๋อมันคือว่ามีใหม่วะ
เอ้า
ไม่เห็นนะ
ดิ
เอาแล้วครับเอาทีมไอ้ต้นซื้อทีมยัง
ทีม
ทีม
ไม่ระบุ
ที ทีมไม่ระบุนะฮะ
ทีมเบอร์สิบ
ทีมบวกครับ
ทีมว่าบวก
อ๋ออันเราบ่ใส่เสื้อเด้อวะนะ
คนนี้ยิงไม่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ออกหลัง
อ้าว
เปิดมุมครับเปิดมุม
ไป
ทีมบวกครับ
ลอยไปอีหลี
ทีมบ้าบวก
โอ้ยเจ็บคอ
มาหันหากูไม่เห็นหรือว่ายิงเขาหรือเปล่า เก็บหันหากูแล้วเอานี่ออกนะ
อย่าหยุดอย่าหยุดเปิด
มันก็ที่หลบเลย
ล้มส่วน ทีมล้มส่วนจับพวกสายไปก่อนที่แรกอะแล้วมาหันนี่มาใช่
เฮ้ยเบิร์จับไว้ดิ
มันก็ที่ไม่เห็นคนนี้นะ
บ่มันสิบ่เห็นคุก
ไม่เห็น
ลูกคนเฮ็ดไว้จังซี่แล้ว แรงโน้มถ่วง
ยิง
ยิงไม่เข้าครับโอ้ยในที่สุดก็เข้าไปจนได้
เรียบร้อย
นกกด
ทีมขอแก่ยิงเข้าครับ
สามนาที เออต่อไปต่อไปห้ามสต็อปหยุด
กูถ่ายรูป
มึงจีถ่ายรูปทำเพื่อ
ห้าสิบห้านาทีละอันนี้ได้ลูกหนึ่งละสามนาทีแล้ว
ฮะ
อันนี้ซูมรีวิวมาเอิญ
ได้ลูกหนึ่ง
อันบักพีแล้วนะโอ้ครับ
เต็มเลย
แกล้งหมากับแกล้งอะ
มาหาเจ้าด้วย
เก่งมา
โอ้บังบังบังเดิน ป้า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 ไปเบิ้งหมากัดปะ โมเมนไก่โมเมนไก่ตีเด้บ่แล้วเขาไปเบิ้งพอดีอะ แลนมาทางนี้แล้วสวบเข้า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  ขาเขาขาดกันเลยนะ
นี่
เฮ้ยไอ้ดิคนเร็ว
ทัศนิยม
ไอ้ป้อมคนเร็วปันว่าโอซิ เบิ้งแล้ว
โอ้
ฟาวครับฟาวครับฟาวครับปิดปิดปิดครับ
ฟ้าฟ้าฟ้า
ปิดครับปิดฟาวฟาวฟาวครับ
นี่
ฟาวครับฟาวครับ
นี่เอาหัวใจไปเลยเอาหัวใจไปเลยเอาหัวใจ
ใบแดงใบแดง ใบแดงใบแดง
นี่นี่กูมีกูมี นี่เด้
ฟ้าฟ้าฟ้า
โอ้ยเจ็บเลย
ทีมบ่บ่
มึงยิงอะไรมันแตก
ทีมพ่อบวกคือ ทีม
ทีมบ่ระบุไงไง
โอ้
ขี่ยันไปขี่ยันไปดูวะ
แม่ผมดีจ้ะ
ใส่บักเฟสดิ บักเฟสดิ
ใส่อกเฟียดเด้อ
น้ำใบแต้มพุ่นน่ะ